สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรเด่นล่างมาแบ่งปันกัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ใดมีเวลาว่าง เรามาบวกเลขไปด้วยกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ1บวก7บวก1เท่ากับ1บวก7เท่ากับ8 8บวกอีก1เท่ากับ9แล้วก็ใส่9นะคะ9บวก1เป็น10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก1เป็น1เราได้เลขล่างนะคะ เด่นล่างของเราก็คือ9 0และ1เลขที่ออกก็คือ7 0เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ0ล่าง มาหลักหน่วยนะคะ ต่อนะคะ2บวก1บวก3เท่ากับ2บวก1เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6แล้วก็ใส่6นะคะ6บวกอีก1เป็น7 7บวกอีก1เป็น8เราได้เลขล่างนะคะก็คือ6 7และ8เลขที่ออกก็คือ6 9เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ6มาหลัก10นะคะ6บวก1บวก4เนี่ยผู้คำนวณจะมาใกล้ๆไฟเนี่ยนะคะ6บวก1เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ11แล้วก็ใส่1นะคะ1บวกอีก1เป็น2 2บวกอีก1เป็น3เราได้เลขล่างนะคะก็คือ1 2และ3เลขที่ออกก็คือ2 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ2ล่างมาหลัก10นะคะ3ล่างมาหลักหน่วยนะคะ ต่อนะคะ 5บวก4บวก0 5บวก4เท่ากับ9 9บวก0ก็เท่ากับ9แล้วก็ใส่9นะคะ9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก1เป็น1เราได้เลขล่างนะคะก็คือ9 0และ1เลขที่ออกก็คือ7 9เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9ล่าง มาหลักหน่วยนะคะ7บวก2บวก8 7บวก2เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ17แล้วก็ใส่7นะคะ7บวกอีก1เป็น8 8บวกอีก1เป็น9เราได้เลขล่างนะคะก็คือ7 8และ9เลขที่ออกก็คือ9 0เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9ล่าง มาหลัก10นะคะ3บวก6บวก9 3บวก6เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ18แล้วก็18นะคะ8บวก1เป็น9 9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0เราได้เลขล่างนะคะก็คือ8 9และ0เลขที่ออกก็คือ8 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ8มาหลัก10ล่างนะคะ ต่อนะคะ7บวก2บวก9เท่ากับ 7บวก2เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ18แล้วก็18นะคะ8บวกอีก1เป็น9 9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0เราได้เลขล่างนะคะก็คือ8 9และ0เลขที่ออกก็คือ3 8เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ8ล่าง มาหลักหน่วยนะคะ7บวก6บวก5เท่ากับ7บวก6เท่ากับ13 13บวก5เท่ากับ18แล้วก็18นะคะ8บวกอีก1เป็น9 9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0เราได้เลขล่างนะคะก็คือ8 9และ0เลขที่ออกก็คือ9 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9ล่าง มาหลัก10นะคะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 64เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันนะคะ3บวก4บวก5เท่ากับ3บวก4เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ12แล้วก็ใส่2นะคะ2บวกอีก1เป็น3 3บวกอีก1เป็น4เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขเด่นล่างนะคะประจำงวดวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 64ตัวเลขที่เราได้ไว้นะคะก็คือ2 3และ4เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ2ตัวล่างของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะการทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล แล้วเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไต่ตองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 64นี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าผู้คำนวณทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปประการใดนะคะต้องขอประทานอภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมใหม่หรือ สมาชิกเก่านะคะหรือท่านผู้ชมเก่า FC เก่าของเรานะคะที่ได้ชม และไม่ได้จดสูตรนะคะถ้าต้องการสูตรนี้นะคะจดสูตรได้เลยนะคะ สูตรของเรานะคะเราจะใช้หลัก10บน บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่1และบวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่1เท่ากับ x ได้เท่าไหร่นะคะบวก1เท่ากับ x ตัวที่2และบวกอีก1เท่ากับ x ตัวที่3นี่คือที่มาของสูตรนะคะและท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะและพอมีเวลาว่างนะคะ ท่านก็ลองทำดูนะคะว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่ผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้อ๋อผู้คำนวณลืมบอกไปนะคะว่าสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่เรา ลงให้นะคะเด่นล่างของเรานะคะเราลงให้ตั้งแต่งวดวันที่16ตุลานะคะและเขาก็เดินดีตลอดมานะคะเมื่อเขาเข้านะคะผู้คำนวณก็ใช้ชื่อว่า เด่นล่างเดินต่อประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะและงวดนี้นะคะที่เรากำลังคำนวณกันอยู่นี้ก็เป็นงวดที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 64และเด่นล่างของเรานะคะต้องใช้ชื่อว่าเดินต่อนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ ค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 64นี้สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้และเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ